สวัสดีครับ ผมชื่อ koon sun นะครับ ก็จะมาสอนเล่นพีบีนะครับ เราจะเริ่มตอนไหนเนี่ยครับ แม่งฮ่านะครับเล่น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  โอ้โห นะครับ แล้วก็มาด่านฝึกซ้อมนะแล้วจริงมีพวกนะครับ โอเคนะครับ เราต้อง พยายามนะครับ เออนั่นแหละเออพยายามไปนะครับเฮ้ยพยายามไปอย่าง นะครับมันมีเลเซอร์อันเนี้ย โอ้ชิงเอชช็อตเลยครับ มันคือตามแมนเนี่ยครับ โอ้ตัวมันไหมอ่ะดู สวัสดีครับเดินเดินเดินงานช่วยคนโอ้ยยังบัก นะครับ อ่าแล้วผมจะมาเลือกปืนนะครับ เออไม่ทัน นะครับเออมันก็เออดีนะแล้วมันก็ผมจะมาเลือกปืนนะครับปืนนี้ หลายนัดนะครับปืนนี้หลายนัดมาก นี่ผมชอบเล่นปืนนี้ครับมันเอามีเพื่อนมายังเนี่ยอ๋อยังไม่มี โอ้ปืนนี้หลายนัดนะจริงเอา ทำไมมันก็ตายนะครับเอ็กช็อตเลยครับ นะครับ ครับ ไม่รู้ว่าเราจะบักคนนั้นได้หรือไม่ครับ ไม่ได้นะ นะครับ เบอร์เบอร์ Double kill เลยนะ อันนี้ก็เล่นอยู่ได้ โอ้ เออเอ้ยเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย บัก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  อยากบักจังเฮ้ยเลยเราหัวติดราคาเนี่ย โอเคนะครับขึ้นรถกันขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นไม่ได้ นะครับเพื่อนเราก็มายังวันเนี้ย โอเคนะ ถ้าเดินเบาๆนะครับ เราสามารถต้องดูแผนที่นะครับ โอ้แมงมาแล้ว เอ็กช็อตเลย ได้บูคิวได้บูคิวได้บูคิว
Chain killer.
ชิงเชียวหลามบา อะชิงเชียวหลาม เฮียบายครับยิง โอ้มาจากไหนนี่คุณคุณคุณ ชิงเชียวหลามชอบบ้าครับตรงนี้อู้ อู้อู้ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไปจุ๊บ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 
Chain killer.
ชิงเชียวหลาม รอ คนอุ้ยคนหล่อไม่เฟี้ยว เอ็กช็อต
Chain killer.
แทบใช้มีดกว่าเฮ้ย ปืนไม่หมด ไม่มีมีดอ้าวไม่ไม่มีมีดอีกเนี่ยมีแล้ว มาดิขึ้นมาดิขึ้นมา เป็นของมันไปเนี่ย ข้ามีปืนข้าไม่มี ขึ้นมาให้ได้ โอ้ยมาเป็นกลุ่ม มามาโอ้ย เออ
แล้วบอกแค่นั้น
ใครมีปืน เออ